ชีวิตของผมนะบอกเรื่องหนึ่งให้ฟัง เบสบอกว่าดูมาห้าปี พ่อแก่ก็ยังหนุ่มเหมือนเดิมค่ะ ลียาบอกคิดถึงค่ะพ่อ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องหนึ่งก่อนจบก่อนวาง เชื่อไหมว่าชีวิตของผมเนี่ยอยู่บนเส้นทางแค่สองเส้น ก็คือคำสรรเสริญ แล้วอีกเส้นทางหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามผมไม่อยู่ตรงกลางนะ ชีวิตของผมเนี่ยมีคนสรรเสริญเพราะทำในสิ่งที่ ให้คนสุขภาพดีแล้วก็ได้ช่วยให้คนมีกำลังใจแล้วก็มีการเงินที่ดีมีสุขภาพที่ดีรวยขึ้นหมดหนี้มากขึ้น แต่ผมอยู่บนอีกเส้นทางที่อยู่ตรงข้ามผมเสมอก็คือ คนบนโลกใบนี้แม้กระทั่งคนในประเทศไทย มองผมว่าบ้า ผมอยู่บนสองเส้นทางเท่านั้นคำด่าทอและคำสรรเสริญ